เชฟอ้วนวิธีวิธีเฮ็ดให้เกลือละลาย
มันเอาลงคิวเรียวเลยบักเธอ
หืม
ไม่ต้องใช้ทัพพีทัพพีเลยเนอะ
คลิปเบี้ยวแล้วนะแม่
เออ ใช้มือเพียวๆเลยเชฟอ้วน เชฟอ้วน
คลิปเดียวอะ
คลิปคลิปเดียวดับ
เชฟอ้วนกำลัง เอาเกลือท่าปลา
อันนี้สีไม่ใช่สิเนี่ย
อยู่จังเหือนบ่
วิธี วิธีท่าท่าท่าปลา
อีถ้าเบิ่งเด้อบาดนี่บ่ได้เป็นหมู่เราบ่เห็นแล้วล่ะ
หึ
เอายกปลาขึ้นดิ ยกปลาขึ้น เออ
เขาเห็น
อ่า
อภินันท์แห่งคัก
หึ
อะไรพี่นั่นบอก
อืม
เออ
เออมันก็ฮู้
อภินันท์โอ้ย
เฮ็ดปลาเผาเฮ็ดปลาเผา
นี่ในวัด
ต้องหมักเกลือก่อน
เห็นเสมอกดถ่ายเสมอล่ะ
อันหมักเกลือเดี๋ยวเอาเกลือทา
ว่านก็ยกปลาหลอบน้องอยู่
เออเออเห็นเยอะใช้เสือกจำเสือกเอาเสือกตัวนี้เสือกคุณ
มึงก็มามึงมาเบิ่งว่าตามึงมามึงปากเขาคนแบกลำโพงเตะเขา
เชฟอ้วน <laughs> เชฟอ้วน เชฟอ้วนปลาเผาโอ้จิเพิ่นสิเฮ็ดปลาเผา
ไก่ต้มโอ้ยไม่วัดสอง
กินอย่างเดียวทั้ง
อืม
โอ้ยอาหารเนี่ยสุดยอดทอดไข่อะ
แม่น
ใครยังใคร
เพิ่นท่านส่งมึงมา
แอมเออเอาเปิดเขาเขาเลย
ทอดไข่นี่สุดยอดครับ
หนัวปะเนาะ
อาบเรียบร้อยเล่มหนาว
แถวคนน้อยละหก
เอา
ว่าว่าว่าเสียอันนั้นมันคือว่าไปขุดอีกอะ
บาทคุณเนี่ย
จักแหล้วเขาบ่ทันมากันเขาจั่งใดก็ได้
เชฟอุเชฟอ้วนปลาเผา
กำลังพอดีลื่นมัน
ดูดิ
โอ้
มันใส่แม่กว่าแล้วละบ่นี่เอา
เขายามใดนี่
มะมักปลาบ้านแล้ว ไปเติมพลังก่อน
เป็นหยังอีก
เกลือ
เกือบไปเรื่อยๆปลาปลาเขาน่ะ
เชฟ เชฟอ้วน
เอา
เชฟอ้วนปลาเผา
เยอะตักนี่
ไม่เกี่ยว
หยัง
ไม่ได้ต้มของหวานนั่นเนาะ
เออเออกันที่เป็นมันการแม่นบ่
หึ
เอาเป็นของหวานแม่นบ่
ในของหวาน เดี๋ยวมันน่ะนะมันนั่นนั่นคือบ่ไปขุดอีกแล้วจ้า
ว่าแล้ว ไม่เฮ็ด แก้เปลียงเขาไปขุดมาขาย
โอ้ยบอกเดี๋ยว
เบิ่งเขาก่อน
คลิปคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละ
จำไม่ได้เนาะ
โอ้
จ้า